ก็นะครับที่พงษ์นิเวศกรุ๊ปจังหวัดศรีสะเกษของเราเนี่ยเราขายรถยนต์มือสองที่สภาพเดิมสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเท่านั้น นอกจากที่ผมจะต้องตรวจคัดรถเองทุกคันนะครับเราก็ยังมีบริษัทกลางก็คือบริษัท Apple เนี่ยที่จะมาตรวจสอบรถแบบละเอียด แทบทุกจุดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องเจ้าหน้าที่คนตรวจของบริษัท Apple ด้วยกันนะครับตามผมมาเลยครับน้องครับตรวจทั้งหมดกี่จุดเนี่ย
274 จุดครับ
คันหนึ่งใช้ระยะเวลาการตรวจนานเท่าไหร่
ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีครับ
ครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีนะฮะ274 จุดนะฮะในการตรวจรถ1คันเนี่ยละเอียดครอบคลุมมากๆเลยพอเวลาเราตรวจมาถ้าเป็นรถที่สภาพเดิมสวยมันจะเป็นรถเกรดไหนครับบริษัทของเราให้เกรดไหน
ประมาณ เกรด3ครับ
เกรด3นี่คือดีที่สุดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
รถเกรด3เนี่ยเป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนเลยนะครับ
ครับ
ส่วนรถเกรด2ล่ะครับ
แล้วเกรด2ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ
มีนิดๆหน่อยๆแบบไหนฮะ
มีชนนิดๆหน่อยๆมีโดนนิดหน่อยครับผม
อ๋อ โดนนิดหน่อยอาจจะเปลี่ยนไฟหน้า
ใช่ครับเปลี่ยนไฟหน้าคานหน้าบนใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ซ่อมคานตรงนี้ก็จะเป็นเกรด2ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้ารถเกรด1ล่ะฮะ
เกรดหนึ่งก็หนักเลยครับถึงเสา
อ๋อชนมา
ใช่ครับ
หนักเลยนะครับถุงลมแตก
ใช่ครับ
นะครับ
บางทีก็น้ำท่วมอะไรประมาณนี้
อ๋อถ้ารถน้ำท่วมเราก็จะให้เป็นเกรด1 ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีเนี้ยน้องเนี่ยมาตรวจรถของพี่เนี่ยบ่อยมานานมากนะฮะรถที่นี่เนี่ยอันนี้เราไม่ได้เตรียมกันก่อนนะฮะอันนี้พูดความจริงได้เลยนะครับรถที่นี่เป็นรถเกรดไหนครับ
ครับ ครับผม เกรดสามนี่ครับผม
รถเกรด 3 ทุกคันเลย
เกรดสามขึ้นครับ ใช่ครับ
นะฮะไม่เคยเจอแม้กระทั่งเกรด2แบบชนเล็กน้อยไม่เคยเจอนะฮะแล้วทีนี้เครื่องมือในการตรวจของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ไม่เลยครับ ก็มีไฟฉายครับแล้วก็เครื่องวัดค่าสีครับ
เครื่องวัดค่าสีนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวมาถ่ายดูเครื่องมือน้องเขาหน่อยครับโอเคแล้วอยากให้สาธิตให้ดูนะครับอยากให้อธิบายให้ดูด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ทีนี้วิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนี้ต้องใช้ยังไงครับ
ครับผมก็จิ้มสีหน่วยจะเป็นไมครอนครับ
หน่วยจะเป็นไมครอน
ครับผม
ครับถ้าสมมุติว่ารถสีเดิมเนี่ยมันจะขึ้นค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
สีเดิมก็ไม่เกิน100ครับ
ต้องไม่เกิน100 นะครับโอเคครับมาเรามาทดสอบด้วยกัน
ครับผม ครับผม76.2ครับไมครอน
ประตูชิ้นนี้ก็คือ
ครับผม
76.2 นะฮะไมครอน
ครับ
ก็คือไม่เคยทำสีมาก่อน
ใช่ครับเดิม
ถือว่าเดิมนะฮะสาธิตหลังคาให้ดูอีกหน่อยครับ
74.7ครับ
74.7 นะครับ
ค่าสีโรงงานนะครับผม
ครับ ถ้ารถที่เคยพลิกคว่ำมาแล้วก็ซ่อมมาแล้วซ่อมหลังคามาดึงยืดมาใหม่ทั้งหมดเนี่ยฮะค่ามันจะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ 150ถึง1,000ครับผม
150 ถึง 1,000 ถ้าสมมุติว่าค่าไมครอนขึ้นไป500
ครับผม
600เนี่ยเรารู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนถูกต้องไหมครับ
ครับผมก็ต้องดูอีกทีบางทีก็บุบบางทีรถบุบก็โป๊สี ค่าสีอาจจะขึ้นครับผม
อ๋อ ครับ โอเค แต่ว่ารถที่นี่ทุกคันเนี่ยก็จะไม่เกิน 100 ไมครอนแทบทุกชิ้นเลยนะฮะเป็นรถสภาพเดิมสวย ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ที่พงษ์นิเวศกรุ๊ปจังหวัดศรีสะเกษเรารับรองรถทุกคันว่าเป็นรถที่สภาพเดิมสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน รถทุกคันผมคัดมาเองนะฮะตรวจเองตั้งแต่แรกเข้าเลยนะฮะและเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าของเรา เรายังมีบริษัทกลางที่เข้ามาตรวจรถโดยละเอียดอีกถึง 274 จุดนะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานของบริษัทเราได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับรถยนต์มือสองเจ้าของขายเอง ซื้อกับผม นิเวศ ปีตกุล